อันนี้มาถ่ายบรรยากาศควาย เก็บอินเสิร์ตหน่อย
นายถ่ายทำไม
ถ่ายไปใส่หนังครับ
ฮะ
เอาไปใส่หนัง
ไม่ใช่หนัง
ทำหนัง
ทำหนังเหรอ
หนังซีรีส์ใน YouTube นี่แหละ ถ่ายเอาควายตอนเช้าครับ บรรยากาศชุมชน
เป็นสารคดี มีคนเอาแล้วรถเขา
อันนี้ มัดข้าว หาดูยากนะครับ สมัยนี้มีแต่เอารถเกี่ยวหมดแล้ว
ออกกำลังกายเนี่ย อสมหลายวิ่งมันก็ขี่ค่าสอง
ไม่ค่อยเห็นแล้วครับ มัดข้าวแบบนี้ แล้วต้องยังไงอ่ะเนี่ยต้องตีเอาครับเนี่ยหรือว่าต้องมีรถนวดรถ
นวดตัวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้เขาใส่เครื่องเกี่ยวกันมากแล้ว
นี่ก็ต้องตีเอา
ตีเอาแค่วิ่งเดียว วิ่งเดียวเขาไม่ลงให้หรอกเทินสดเขาลงยาก
อืม
มันตกเป็นแถวใหญ่ๆ
ต้นนี้สวยว่ะดี สวยไหม
ตอนข้ามโน้นตะวันมันกำลังลงแดงโคโคโคเกน่ะสวยดี มาถ่ายตอนค่ำมองดูตะวันน่ะสวยๆเลย
ต้นเนี้ยครับ
เห็นค่ำ มองดูตะวันกำลังลงโพเพโพเพเนี่ย แดงเป็น ชั้นๆเลยอะจะมีเมฆ
ได้ข้าวกันไหมครับปีนี้
คือยังเห็นนี่แหละหน้าท้องก็ดีอยู่หน้าโคกแห้ง
อืม
หน้าโคกมันเป็นเขามะลิ
โอ้มันพวงมันเสีย เสียเป็นครึ่งต่อครึ่งเลย
กินข้าวมะลิ <laughs> ที่นี่แล้ว รัฐบาลเขาก็ว่าข้าวมะลิ
ไปลามอะไรจะขึ้นเลยลาม
ก็ไม่ให้เงิน
นี่
อะไรค่าเก็บเกี่ยว
มันเสียหลายจริงๆทำหรอก
ก็มาให้แต่ข้าวนักนะ
แล้วทำไมข้าวมะลิไม่ให้ครับ
เพราะว่าข้าวมะลิราคาแพง มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกแต่รัฐบาลก็ทำไปเรื่อยเปื่อยไปตามภาษา
แต่ภาษาบ้ามันนะ ผีบ้า
อยากให้ใครก็ให้ไป
เออมันผีบ้า มันไม่ได้บ้าหรอก มันเอาเงินมันโกยเงินมัน
เอาไว้ไม่ได้มันมีตัวถลุงอยู่มันก็ต้องโกยออกมา
อืม เอามาแจกเราพอเป็นยาเบื่อเนี่ย
อย่าเบื่อ
แล้วไป มันก็ไปโกงเอา
เออโน
ค่ายวันเองวันละ10 บาทข้าวเองวันละ20 บาท
เขาให้เราคนละ10 บาท10 บาทแต่ว่ามันเอาไปเป็นกระสอบ
เออ